ข้อแรกนะครับเขาเป็นรถสไตล์ touring adventure แบบแท้ๆทางดิน ห้าสิบ ทางดำ ห้าสิบ นะครับซึ่งหาได้ค่อนข้างยากในท้องตลาดบ้านเรานะครับข้อที่สองนะครับเขาเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ขายมายาวนานเป็น สิบ ปีแล้วนะสำหรับซีรีส์ของตระกูล KLR นะครับตัวรถเนี่ยคือไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากไงแล้วก็ไม่ได้เติมเทคโนโลยีอะไรมาเยอะเนาะก็เป็นสาเหตุของข้อสามนะครับที่ควรรู้ก่อนที่จะออกเขาเนาะก็คือ เหมาะสมกับคนที่มีประสบการณ์ขับขี่มาแล้วมามากๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวรถของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเหมาะสำหรับคนที่ตกผลึกหรือมีประสบการณ์ในการใช้มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวเดินทางมาระยะหนึ่งแล้วอะเรารู้ว่าตัวเองเป็นคนที่แบบใช้รถแค่ไหนชอบการใช้ความเร็วขนาดไหนถึงจะพอข้อสี่ก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องออกตัว adventure นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องออกตัวที่ได้ของแต่งนะบางคนก็อาจจะไม่ชอบกล่องพลาสติกเนาะไม่ชอบปี๊บบางคนก็อาจจะชอบ กระเป๋าแล้วก็ข้อที่ห้านะครับข้อสุดท้ายเนาะราคาใหม่ที่เขาปรับทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ข้อแรกนะครับเขาเป็นรถสไตล์ touring adventure แบบแท้ๆชนิดที่ว่าทางดิน ห้าสิบ ทางดำ ห้าสิบ นะครับซึ่งหาได้ค่อนข้างยากในท้องตลาดบ้านเรานะครับในไซส์พิกัดบิ๊กไบค์ขนาดเริ่มต้นเนี่ยตัวนี้ หกร้อยห้าสิบ ซีซีเนี่ยแล้วก็ให้ช่วงล่างที่เป็นเรียกได้ว่าระดับแบบรถวิบากขนาดนี้มาเลยนะล้อหน้า ยี่สิบเอ็ด ล้อหน้า ยี่สิบเอ็ด ล้อหลัง สิบแปด นะแล้วก็เป็นโช้คหลังเป็น telescopic นะครับแล้วก็ช่วงล่างโช้คข้างหลังเนี่ยเป็นกระเดื่องซับแรงแบบ Unitrack ของ Kawasaki นะเรียกได้ว่าระบบช่วงล่างของเขาเนี่ยเหมือนรถวิบากเลยครับเหมือนตระกูล เค แอล เอ็กซ์ ของ Kawasaki เลยนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือยางยางเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นยางแบบกึ่งฝักข้าวโพดเลยนะครับเหมือนกับรถวิบากเลยเป็นยางแบบสไตล์ dual purpose เลยซึ่งยางติดรถที่เป็นลักษณะเนี้ยที่เป็นพิกัดเนี้ยของรถบิ๊กไบค์ในท้องตลาดบ้านเรามันมีน้อยคันมากนะครับที่จะให้ยางแบบนี้มาเนาะเออเรียกได้ว่าตัวรถของเขาเนี่ย มีขนาดใหญ่ด้วยนะมี fairing ที่ใหญ่ครับเหมือนสไตล์รถ touring เลยแล้วก็มีชิวหน้าที่สูงครับ เพราะฉะนั้นช่วงล่างแล้วก็สรีระของรถของเขาเนี่ยเป็นสไตล์แบบ touring ชนิดเป็นถนน ห้าสิบ ทางดิน ห้าสิบ ของแท้เลยนะครับซึ่งหาได้ค่อนข้างยากในท้องตลาดนะแล้วก็ในพิกัดนี้ในราคานี้ด้วยนะมันไม่มีครับเอ่อส่วนใหญ่ก็จะแบบราคาแพงราคาสูงไปเลยเนาะในพิกัด หกร้อยห้าสิบ ซีซี ที่ขายในราคา สองแสนสามหมื่น เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยมันไม่มีครับทำให้เขาค่อนข้างจุดเด่นในเรทราคานี้นะข้อที่สองนะครับเขาเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ขายมายาวนานเป็น สิบ ปีแล้วนะสำหรับซีรีส์ของตระกูล KLR นะครับเรียกได้ว่ามีโฉมก่อนหน้านี้มาแล้วถึงสองครั้งเลยนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโฉมปัจจุบันนะครับได้รับการปรับปรุงแก้ไขมาตลอดนะทำให้ตัวรถเนี่ยมีความมั่นคงแล้วก็มีเสถียรภาพแบบไว้ใจได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ยังไม่ทิ้งคอนเซปต์เดิมที่เป็นเอกลักษณ์ของรถนะคือความเรียบง่ายในการซ่อมบำรุงและ maintenance นะครับชุดเครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยเป็นสไตล์หนึ่งสูบลูกโตเนาะ เอาตรงๆเลยมันคล้ายๆแบบพวกรถแทรกเตอร์นะ เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ที่มีการขับเคลื่อนแบบหนึ่งสูบลูกโตชักยาวแบบนี้เอ่อมันเป็นอะไรที่คลาสสิกครับช่างส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็แกะแล้วก็ซ่อมบำรุงเองได้เลยนะคือมันไม่ยากในการที่จะซ่อมบำรุงเลยครับ ทำให้เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะเรื่องการซ่อมบำรุงการยืดหยุ่นในการดูแลรักษารถของเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างง่ายครับตัวรถเนี่ยคือไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากไงแล้วก็ไม่ได้เติมเทคโนโลยีอะไรมาเยอะเนาะก็เป็นสาเหตุของข้อสามนะครับที่ควรรู้ก่อนที่จะออกเขาเนาะก็คือ เหมาะสมกับคนที่มีประสบการณ์ขับขี่มาแล้วมามากๆนะครับเหมาะสมกับคนที่แบบใช้มอเตอร์ไซค์เดินทางท่องเที่ยวมามากๆเนาะเพราะว่าผม แนะนำว่าถ้าคุณเป็นมือใหม่จริงๆคุณก็เล่นคันนี้ได้นะแต่พอความเป็นมือใหม่แล้วเป็นมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกอ่ะคุณจะรู้สึกว่าอยากต้องการรถที่มี performance รถที่มันสุดที่คุณสามารถซื้อได้ดีที่สุดที่คุณสามารถซื้อได้ ซึ่งเจ้า เค แอล เอ็กซ์ เอ้ย KLR หกห้าศูนย์ เนี่ยมันไม่ใช่นะครับเขาเป็นรถที่แบบว่าเอ่อ performance ไม่ได้สูงมาก แต่ก็คือมีความลงตัวในแบบของตัวเองเนาะเหมือนกับที่ข้อสองที่ผมบอกครับตัวรถไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรมากมายไม่ได้มีความซับซ้อนครับอ่าแล้วก็สเปคก็ไม่ได้สูงมากนะพูดตรงๆเพราะฉะนั้นตัวรถของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเหมาะสำหรับคนที่ตกผลึกหรือมีประสบการณ์ในการใช้มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวเดินทางมาระยะหนึ่งแล้วอะเรารู้ว่าตัวเองเป็นคนที่แบบใช้รถแค่ไหนชอบการใช้ความเร็วขนาดไหนถึงจะพอ ซึ่ง KLR หกห้าศูนย์ เนี่ยเหมาะกับคนที่แบบไม่ได้ใช้ความเร็วมากไม่ได้ชอบใช้ความเร็วมากแต่ชอบแบบออกนอกเส้นทางชอบการผจญภัยแล้วรถคันนี้เป็นรถคันเดียวที่แบบเดินทางได้สองเส้นทางแบบจริงๆจังๆเลยนะไม่ว่าบนถนนดำก็สามารถขี่ได้ทำความเร็วประมาณร้อย ร้อยยี่สิบกำลังดี ไม่ได้แบบชอบแบบใช้ความเร็วแบบแรงๆแบบขี่ร้อยห้า ร้อยห้า ร้อยหก สองร้อยอะไรเงี้ยคือคันนี้มันทำไม่ได้นะครับอ่าแต่คันนี้สามารถพาคุณเข้าทางดินต่างๆเนี่ยได้สะดวกสบายแน่นอนเพราะเนื่องจากช่วงล่างที่เขาให้มาเนี่ยอย่างที่บอกเนาะมันใกล้เคียงกับรถวิบากมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่แล้วก็ยังไม่ใช่คนที่แบบตกผลึกในการขับขี่หรือในการใช้มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวมากพอเนาะแบบยังชอบรถซิ่งที่มีความเร็วความแรงอยู่เนี่ย KLR หกห้าศูนย์ เนี่ยอาจจะยังไม่ใช่รถที่เหมาะกับคุณนะครับอันนี้ก็คือต้องบอกไว้ก่อนเลยเป็นข้อที่ควรต้องรู้ไว้จริงๆนะอืม อ่าแล้วต่อไปก็จะเป็นข้อสี่เนาะข้อสี่ก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องออกตัว Adventure นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องออกตัวที่ได้ของแต่งนะอ่าเพราะเนื่องจากอย่างที่บอกเนาะว่าสรีระรถของเขาเนี่ยเอ่อเหมาะกับ สรีระรถของเขาเนี่ยมันมีความใกล้เคียงรถวิบากมากเป็นพื้นฐานเนาะทำให้การตกแต่งสไตล์เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็อาจจะไม่ชอบกล่องพลาสติกเนาะไม่ชอบปี๊บบางคนก็อาจจะชอบ กระเป๋ามาเป็นสายกระเป๋าเต็มตัว ตัวรถเนี่ยมีโครงสร้างพื้นฐานมาเพื่อการ modify การ custom อยู่แล้วเนาะการสร้าง rack ต่างๆเนี่ยมันทำได้ง่ายมากๆเลยครับเพราะฉะนั้น การที่จะบอกว่าออกตัวของแต่งเนี่ยมันคุ้มกว่าจริงๆแล้วไม่จริงเสมอไปเนาะแต่ละคนก็จะมีสไตล์การตกแต่งเป็นของตัวเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องแล้วแต่บุคคลเนาะเพราะฉะนั้นผมจะไม่ฟันธงนะบอกว่าการออกตัวที่มีของแต่งเนี่ยมันคุ้มกว่าซึ่งไม่จริงเสมอไปครับก็ข้อที่ห้านะครับข้อสุดท้ายเนาะราคาใหม่ที่เขาปรับทำได้ค่อนข้างดีนะครับราคาใหม่ที่เขาปรับเนี่ยตัวธรรมดานะครับตัวธรรมดาจะเป็นสีดำเนาะตัวสีดำเนี่ยจะราคาเริ่มต้นที่ สองแสนสามหมื่น นะครับในขณะที่ตัว Adventure เนี่ยจะเริ่มต้นที่ สองแสนหกหมื่น นะครับก็จะได้ของแต่งมาเลยซึ่งของแต่งที่ติดรถมาเลยเนี่ยมันก็คุ้มอยู่แล้วนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยตัว ธรรมดาที่ราคาเริ่มต้น สองแสนสามหมื่น เนี่ยก็คุ้มเหมือนกันนะคือราคา สองแสนสามหมื่น เนี่ยแล้วได้รถขนาด หกร้อยห้าสิบ ซีซี เลยเป็นหนึ่งสูบลูกโตระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับแล้วให้พละกำลังการขี่แล้วก็ได้ถังน้ำมันใหญ่เนาะชุดแฟริ่งที่ใหญ่เนี่ยสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวแล้วเราไม่เมื่อยไม่เหนื่อยไม่ทำให้เราเหนื่อยล้าเกินจากการเดินทางเนี่ย สำหรับออกรถมือหนึ่งออกศูนย์เลยเนี่ยความเชื่อใจได้มันมีเนาะแล้วก็อย่างที่ผมกล่าวมาทั้งหมดคือรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายมาแบบสิบปีแล้วเนาะเพราะฉะนั้นการปรับแต่งการ เรื่องเครื่องยนต์ความเสถียรต่างๆบนตัวรถเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไว้ใจได้ครับเพราะฉะนั้นในราคาเริ่มต้น สองแสนสามหมื่น เนี่ย กับ สองแสนหกหมื่น เนี่ยผมมองว่ามันคุ้มทั้งคู่นะสำหรับราคาใหม่ครับ นี่ก็จะเป็นห้าข้อหลักๆนะที่ผมคิดว่าคนที่สนใจเจ้า KLR หกห้าศูนย์ ควรจะรู้ไว้ครับนะหลักๆเลยคือมันเป็นรถที่ เหมาะกับคนที่มีประสบการณ์แล้วก็เข้าใจรถมาระดับหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญสุดคือเข้าใจตัวเองมาด้วยระดับหนึ่งนั่นเองครับก็เป็นข้อสรุปนะ ครับถ้าใครสนใจ KLR หกห้าศูนย์ นะครับผมมีเคยทำคลิปรีวิวเต็มไว้แล้วนะทั้งตอนที่ได้ร่วมกิจกรรม test drive แล้วก็ไปรีวิวเขาตอนเปิดตัวที่เชียงใหม่เนาะของปี สองพันยี่สิบห้า นี้เลยนะก็ลองเข้าไปดูที่คลิปนั้นได้เลยนะเป็นรีวิวเต็มๆแล้วก็เขาเป็นรถที่มีความน่าสนใจแล้วมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวหาได้ยากในท้องตลาดมากๆเลยนะแล้วก็คือข้อสรุปสุดท้ายของเขาเลยคือราคาใหม่เขาทำได้ค่อนค่อนข้างดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะถ้าใครสนใจของแต่งของ KLR หกห้าศูนย์ ก็แวะชมที่ตะกร้าก่อนได้เลยนะครับเป็นการสนับสนุนช่องเราได้มากๆเลยนะแค่เข้าไปดูนะครับไม่ต้องซื้ออะไรก็ได้ครับแล้วก็อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับผมจะอ่านและก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปเราจะไปรีวิวรถรุ่นไหนกันต่อก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ